เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะมารีวิว skin ใหม่นะครับเป็นระดับ Ultimate สีทองเลยนะครับถือว่าเป็น skin แบบโหดมากนะครับผมชื่อว่า Fox Shrine Maiden Tel'Annas นะครับหรือแปลว่าศาลเจ้าจิ้งจอกเทวนานั่นเองนะครับผมนี่ skin ก็ ถือว่าราคาย่อมเยานะเพราะว่ามันขายอยู่ที่700คูปองนะครับผมหรือว่า699คูปองนั่นแหละนะครับ หรือไม่ก็ถ้าสมมติเพื่อนๆอยากลุ้นก็เปิดกล่องสุ่มได้นะครับผมแต่ผมซื้อมาเลยนะครับเพราะว่าไม่อยากจะสุ่มนะครับเดี๋ยวสุ่มแล้วมันเกินเลยนะครับผม นี่เอฟเฟกต์ท่าวาร์ปเป็นยังไงโอ้โห อลังการงานสร้าง ซึ่งวันนี้นะครับถ้าใครสังเกตดีๆ
ここに残ったのは、
ผมเอาพลังแฝง Curse of Death มานะครับผมคือเป็นพลังแฝงลับของเทวนาเลยนะคือปกติเนี่ย
ある約束を果たすた め
carry ตัวอื่นเนี่ยอาจจะแบบตายเกิดหรือไม่ก็ Holy Summoner นะครับ แต่เทวนาเนี่ย เป็นตัวเดียวเลยนะที่แบบว่าเป็น carry ที่แบบออก Curse of Death แล้วแบบยิงโคตรแรงนะครับยิงแรงกว่า Holy Summoner นะครับเพราะว่า Curse of Death เนี่ย พอเราโจมตีครบ3ครั้งเนี่ยมันจะมีแบบว่า damage เวทแบบโบนัสขึ้นมา แบบว่าแรงมากนะครับผม เนี่ย Curse of Death เด้งนะอย่างนี้นะครับตีแค่3ครั้งเนี่ย Curse of Death เด้งนี่คือเจ็บตัวนะครับผม ซึ่งหลายๆคนไม่รู้นะครับว่าเทวนาเนี่ยพลังแฝงนี่คือโคตรเก่งนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ผมเอา rune ตีเร็ว26มานะครับผม rune นี้คือโหดสุดแล้วสำหรับเทวนานะครับเกิดเร็วเล่นง่ายนะครับผมแนะนำว่า เอา rune นี้มาเล่นเนี่ยติดใจแน่นอนนะครับถ้าเอา rune คิด16มาเนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยสะใจเนาะ มา เอฟเฟกต์ถือว่าสวยมากนะ รู้สึกได้เลยว่าแบบ
峰のもみじ。
ใส่ skin นี้แล้วรู้สึกว่ายิงเร็วขึ้น <laughs> หรือว่าคิดไปเอง ดึงโดนปึ๊บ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  เรียบร้อยครับผม เอาว่ะผมได้ assist มา ก็ กลับบ้านดีกว่าไหมเฮ้ยนาคอสมาว่ะเฮ้ยแก๊กดึงเข้ามาโอ้แก๊กไม่ดึงว่ะน่าจะ cooldown อยู่นะครับ มาครับฟาร์มไปก่อน เฮ้ยอีกกี้มาเฮ้ยนาคอสมาตอนไหนวะเนี่ยทำไมแก๊กอยู่ในหญ้าเมื่อกี้โอ้โห จะตายว่ะ Curse of Death เด้งนะเมื่อกี้ แต่ผมไม่ไหวแล้วผมต้องกลับบ้านก่อนนะครับ ก็ช่วงแรกๆยังตีเบาอยู่นะครับผม
なりにし者。
เลเวล4แล้วนะครับมี ulti แล้ว แก๊กถ้านายดึง ถ้านายดึงมาได้นะบอกเลยว่ามีศพนะครับ เอาจริงๆถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ สวยมากนะครับผมแต่ผมว่าไอ อีก skin หนึ่งที่แบบเป็นแอนิเมชันนั้นสวยกว่านะครับ <laughs> แต่อันนี้ก็คือสวยนะครับผม ยิง ulti จิ้งจอกไปหนึ่งทีโอ้ ตัวแตก เอาว่ะ Curse of Death ยังมีอยู่ บอกเลยว่ายิงแรงมากนะครับเพราะว่าเทวนาเนี่ยท่าหนึ่งมาเป็นพลังเวทด้วยนะครับผม แล้วพอเป็น Curse of Death เด้งเนี่ยมันมีแบบว่า damage เวทเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ
金
บอกเลยว่าแรงมากสำหรับพลังแฝงนี้หลายๆคนไม่รู้นะว่าเทวนานี่ใช้อันนี้โคตรคุ้ม ดึงโดนมายิง Curse of Death เด้ง แช่แข็งแล้วยังไงครับผม <laughs> เรียบร้อยครับ2ศพกับ3 assist เอาอิกกี้ยังไงนั่นน่ะ
この地は
เฮ้ยนาคอย่านี้เพื่อน
我が守る。
นี่ไงยิงจิ้งจอกไปหนึ่งที เอาดึงโดนมีดูดอีก <laughs> เรียบร้อย ส่งสติกเกอร์ไปหนึ่งที หน้ามึน ก็ ถือว่า3 kill 4 assist นี่ เยอะมากนะส่วนร่วมเยอะนะครับผม เดี๋ยวผมใกล้จะได้ดาบคีแล้วนะครับ สำหรับคนที่แบบว่าอยากลองเล่นเทวนาเนี่ยผมคิดว่า patch นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น patch หนึ่งที่เทวนาค่อนข้างเก่งเอาเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังแฝง Holy Summoner หรือว่าเป็น
の声を
Curse of Death นะใช้ได้หมดแหละนะครับผม แต่รอบนี้เนี่ยผมเอา Curse of Death มาเพราะว่า มันตัวบางเยอะนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าสมมติตัวหนาเยอะๆเนี่ยผมแนะนำว่าเอา Holy มาเฮ้ยฟิกยิง ulti เอาว่ะโอ้โหแก๊กดูสวยจัดจัด <laughs> บอกเลยถ้าใครเล่น carry แล้วเจอ โรมมิ่งอย่างนี้นี่ ยิ้มอ่ะ 5-2 ไปหนึ่งที ไม่ตายเว้ยเมื่อกี้เรานึกว่าเราจะได้ last shot นะครับ ก็ตีมังกรเลยเพื่อน รู้สึกว่าพอเวลากดท่าหนึ่งอะเอฟเฟกต์อันนี้มันกว้างมากเลยนะครับ ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าแต่แบบมันโคตรกว้างเลย
ここに残ったのは、
<laughs> ดูดิ
ある約束を果たすため。
มันไม่เหมือน skin อื่นๆที่แบบมองไม่ค่อยจะเห็นนะครับผม อันนี้คือแบบเห็นชัดมากเลยนะ มาเราก็ยิงเร็วอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเอา rune 26มานะครับตีเร็ว26
腹は炎
คือการเอา rune ตีเร็ว 26มาเนี่ยมันทำให้ท่าหนึ่งเนี่ยตีได้8ทีเร็วมากนะครับ
なりにし者。
ของเทวนาเนี่ยตีได้8ทีนะครับผมสำหรับท่าหนึ่งนะครับ สูงสุดแล้วนะครับผมไม่ว่าเราจะตีเร็ว200ก็เถอะนะครับก็8ทีเนาะ แต่ที่ผมทดลองมาเอ้ย เด็กต้ามี ulti แล้วเราก็ ulti ไปดี เดี๋ยวผมพูดเลยเลยวะผมลืม จากที่ผมทดลองมาเนี่ยการตีท่าหนึ่งครบ8ครั้งเนี่ย ขอสลับเทวนาเนี่ยตีแค่ความเร็วโจมตีประมาณ100นิดๆก็ตี8ครั้งแล้วนะครับผม มาเลยนาคอส เรียบร้อย เอาดึงโดนอีก มาปืนมา เรียบร้อยครับผม6 kill Curse of Death เด้งไงบอกเลยว่าเด้งปุ๊บยิงอย่างแรงนะครับ <laughs> อ๋อไอริเอามังกรไป โอเคเดี๋ยวผมเคลียร์ป้อมบนนี้เสร็จแล้วก็ เคลียร์ wave นี้แล้วก็กลับเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวตายนะครับผม เฮ้ยเด็กต้ามาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมันหาเราเจอไอ้เด็กต้า เฮ้ยเมื่อกี้เห็นไอ้ย่า ใครวะ อ๋อเด็กต้านะครับเมื่อกี้ แก๊กจะตายอยู่นะ แก๊กโอ้โหฟิกดูดสวยจัดจัด มาเรามี Curse of Death เด้ง เรียบร้อย นี่ส่งสติกเกอร์ไปหนึ่งทีนาคอส นาคอสโดนลูดไปหนึ่งที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาคอสเอาไม่ตามมาไอลิเอานาคอสย่านี้ มันเอาเหรอครับไอเด็กต้านี่ยังไงเนี่ย ไม่มี ulti ด้วย9 kill ว่ะ มาแล้วครับสลับเทวนัท ยิงเร็วมากรู้สึกว่า skin นี้แบบ แอนิเมชันการยิงมันเร็วมากเลยนะครับ มาเดี๋ยวต่อไปผมจะออกเป็นดาบ The Beast นะครับผมดาบดูดเลือดปกตินะครับไม่ได้ออกเป็น Bow of Slaughter นะ เล่นกลางไหมเพื่อน
万物の声を。
มังกรก็ได้มาอย่างนั้นนะครับไม่มีใครเล่นกลางเลยนะครับ โอ้เอฟเฟกต์สวยจริง ชอบมาก บูเกิดนะครับ มา
この地、我が守る。
มีใครจะมาเอ้ยด้านล่างสองด้านล่างสอง เดี๋ยวนะซาต้ากับเด็กต้าไอพวกต้าต้านี่ ไม่ได้บินครับผมสายการบินซาตูแอร์ไลน์
化け狐の
ulti โดนด้วย เอาดิไอรี่เก็บงานเพื่อน เรียบร้อย โอเค ผม10 kill กับ9 assist นะครับผม ไม่มีใครอยู่ในย่านะ แก๊กถ้านายดึงมาใครก็ได้บอกเลยว่าเป็นศพแน่นอน 100% คือตอนนี้ผมยิงแรงมากนะครับ มาดิมาดิ Curse of Death เด้ง เอาอีกกี้ นี่ถ้ามีดูดนะ ulti ไปหนึ่งทียิงไปหนึ่งทีโอ้โห ยิงแค่นัดเดียวอ่ะนาคอสเกือบแบบ 1,500 นะครับ อ่ะไอ้นี่ตายซะสายการบินซาตูแอร์ไลน์
亡き魂を鎮め。
มาบินลงตรงนี้ก็ตายสิครับ เด็กต้ามาจ้าไม่สู้ครับผม มันรู้เลยนะว่าแบบมันสู้เราได้อยู่แล้วนะครับเด็กต้านะเพราะว่ามันมี ulti นะครับ มาผมเอาป้อมกลางให้ เด็กต้าเข้าหลังนาคอสนาคอสเข้าแกล็ก นาคอสแตกเด็กต้าเรามี The Beast ลืมอะไรไปหรือเปล่าเพื่อนผมต้องไปตี monster นะเพราะว่า ผมต้องไปดูดเลือดนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะขึ้นเป็น มุรามาสะนะครับผม นี่เห็นไหมพอมี The Beast เนี่ยดูดเลือดมันแรงมากนะครับ คือเขาเรียกว่ามันทำให้ carry เราอ่ะไม่ต้องกลับบ้านบ่อยๆนะครับผมแต่ถ้าเป็น Bow of Slaughter เนี่ยมันดูดเลือดแค่ 10%นะ เราจะกดใช้ก็ต่อเมื่อมีไฟใช่ปะล่ะนะครับ มันทำให้แบบว่าเราต้องกลับบ้านบ่อยนะครับอย่างเงี้ยยังไงมันก็ตายครับผมเพราะว่าผมมี The Beast อิกกี้มาอิกกี้อ้าว <laughs> มวยแตก 13 kill ภายใน 10 นาที เดี๋ยวผมรอเลยเดี๋ยวมันต้องมาทางนี้แน่นอนไอ้อ้าว 5-2 ไปหนึ่งทีตายเลยครับ เนี่ยสังเกตดีๆคือพอมี The Beast เนี่ยผมตีนัดหนึ่งธรรมดาเนี่ยถ้าติดคีดูดเลือดจะประมาณ400นะครับแต่ถ้าไม่ติดคีประมาณ150นะครับผม คือถือว่าดูดเลือดแรงมากนะครับสำหรับเทวนัท เพราะว่ามันมีทั้ง damage เวทแล้วก็ damage กายภาพนะครับ The Beast นี่ดูดเลือดได้ทั้งเวทแล้วก็กายภาพนะครับผมสำหรับใครที่บอกว่าลืมไปแล้วนะครับ
殻は炎
มาอิกกี้
なりにし者。
1 2 3 4 5นัดแตก เฮ้ยเด็กต้าเด็กต้าเอ็งไปไหนอะเอ็งไปนี่เหรอเรายิง ulti ได้นะ ส่งจิ้งจอกตายไปหนึ่งตัว สายการบินซาตูแอร์ไลน์ เรียบร้อย
神の名をも
<laughs> เอานาคอสมา flicker ดีครับ
払う。
เรียบร้อย <laughs> คือยิงแรงมากผมบอกเลยพลังแฝง Curse of Death นี่คือโคตรแรงนะครับสำหรับตัวบางๆเนาะ อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าถ้าตัวหนาเยอะๆก็เอา Holy Summoner มานะครับ แป๊บเดียวแล้วป้อมกลางแตกนะครับ อย่าจบขอแจกก่อนซาต้าบอกโหเวลเลยจะตายวะเอาเวลเลยตาย อิกกี้ตาย 19 kill บอกเลยตอนนี้นี่ไม่มีใครเกิน turn กลเอ้ย จะบอกว่าไม่มีใครเกิน5นัดก็ไม่ใช่เด็กต้ามันเกินอยู่นะครับ ซาตูแอร์ไลน์ แตก มาเดี๋ยวผมเล่นป้อมล่างไปเลยนะครับ ป้อมบนก็น่าจะได้อยู่แล้วนะครับผม นาคอส เรียบร้อย 20 คิว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเล่นป้อมบนได้นะครับ เดี๋ยวเกมนี้เนี่ยดูซิว่า เกม 12 นาที 13 นาทีเนี่ยผมทำ damage เท่าไหร่นะครับ เฮ้ยเอาตายอีกเด็กต้าเอาดิก็มาดิครับผมยังมีก่อเกิดมา ยิง ตายกันหมด 22 คิวซาตูโอ้ยซาตูจะบินอยู่นะครับเมื่อกี้ <laughs> แต่ก็ถือว่าเทวนาเนี่ย patch นี้ก็แนะนำไว้นะครับว่าเอา rune ตีเร็ว26มาน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับผม เดี๋ยวดูดิว่าผมทำ damage เท่าไหร่นะครับ ทำ damage ไป 47.8 กี่แสน damage เนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูนะตอนหน้าจบสกอร์นะครับผม
会う。
มาก็มาดูแล้วกันนะครับว่า เป็นยังไงเกมนี้ได้แก๊กดีด้วยแหละแก๊กมันดึงแม่นมากนะครับ แก๊ก20 assist อะ <laughs> เราทำไป160,000 damage ภายใน12นาทีเร็วมากนะครับผมอ่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากลองพลังแฝง Curse of Death สำหรับเทวนาก็ไปลองดูกันได้นะครับเพราะว่ามันเก่งมากนะครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ